คืออะไร ตะโกนท่าตีลังกาหลัง โอเค อันนี้คือแบบไหนพี่ก็ไม่รู้ ตอบข้อไหนดีสองพี่น้อง ตอบข้อ B โอเค โอเค ตะโกนโยนยื่น ข้อต่อมา เมื่อเห็นคนตกน้ำเราจะตะโกนว่าอะไร <laughs> ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวผมโดดลงไปช่วยเลย ข้อสองอายมีบ่อาย อันนี้คือเสื้อหยัง ข้อสามช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำถามกักอีกแล้วน้องเลิฟตอบข้อไหนดีครับ ตอบข้อ C ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำโอเค A ห่วงยางสองเอ้ย B โทรศัพท์ C เชือก ตอบอะไรตอบอะไรตอบอะไรชูมือ
B B B
อันนี้ตอบสามอันนี้ตอบเชือก อันนี้ตอบโทรศัพท์ โทรศัพท์ มาดูคำตอบที่ถูกต้อง โทรศัพท์ เพราะว่าเราโทรแล้วเราแบบไม่สามารถโยนไปช่วยได้เนาะ
ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายเฮ้ยขวาแล้วก็ขวาแล้วขวาขึ้นหน้าขึ้นหลังขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้าให้ความหน้าเป่ายิงชุบ โอเคคู่นี้คู่นี้คู่นี้ คู่นี้ โอเคพร้อมเตรียมตัวซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาครึ่งหน้าครึ่งหลังครึ่งหน้าครึ่งหน้าครึ่งหน้าใครขวางหน้าไปยิงชุบ โอ้ย โอ้ยมีกูมีกู สู้ไม่สู้ เอาสิมาถ้ามือหลุดออกจากเพื่อนแสดงว่าแพ้ฟาว ถ้ากระโดดไม่สูง แสดงว่าแพ้ฟาว พร้อมเตรียมตัวเอ้าซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายเฮ้ยขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาครึ่งหน้าครึ่งหลังครึ่งหน้าครึ่งหน้าครึ่งหน้าจะใครขวางหน้าแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายยัง ยังไม่จบขาสุดเชิญด้านหน้าครับนี่ เพื่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงโอเค
ไม่ค่ะ
พอใจยังเลย ยัง
ไม่พอใจไม่พอใจ
ทีมชนะนั่งลงทีมชนะ
โอเค
ทีมแพ้ยืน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 
กุ้งใช่ไหมที่เขาตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตไปอันนี้ก็คือเป็นเคส ที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเราไม่มีความรู้หรือว่าเราไม่รู้จริงๆอ่ะมันก็จะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางจังหวัดร้อยเอ็ดเองเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่สีแดงก็คือมีอัตราการเสียชีวิตของเด็กจากการจมน้ำมากเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้พี่ก็เลยอยากให้เรามีความรู้ในการช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็มีความรู้ในการป้องกันตนเองไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับพวกเราก็เลยมีการจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นก็จะมีการเรียนรู้การช่วย
เคยไปวัดทุกคน เคยไปห้องฉุกเฉินมั้งคะ เคยแล้วเคยเห็นบ้างไหมแต่ว่าใส่แมสจำไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าต้องให้ใส่แมสจะได้เห็นแค่ตาจะจำได้ปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ ไม่พร้อมกันเลยขอพร้อมๆกันหน่อยนะเด็กบ้านเกาะ ตบมือหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่งครั้ง ยังป้อมแปะเข้าไปอยู่เลยยังไม่เป็นหนึ่งเดียวเลย สองครั้ง ใครเอาไปที่หลังเพื่อนนะ ตบมือหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่งครั้งสองครั้ง เราได้ตำแหน่งแล้วตรงกลางนะคะมือในการทำมือเราจะใช้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะผืนเนี่ยมันจะเหนียวแล้วก็แรงจะไม่พอ กดลึกประมาณ 5-6 เซน 5-6 เซนขนาดไหนประมาณ 2/3 ของช่วงอก แต่ว่าบางทีเราไม่สามารถวัดได้ก็คือประมาณนี้เอานะคะกดลึกแรงสม่ำเสมอ200 ครั้งต่อรอบ200 ครั้งต่อ2 นาที นะคะกดไปเรื่อยๆพอครบ200 ครั้งแล้วเราก็จะมาวัดชีพจร แต่ว่าถ้าเราวัดไม่เป็นเราก็จะประเมินเหมือนเดิมก็คือประเมินที่ตาเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลนะคะจะปั๊มประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าเราช่วยชีวิตครึ่งชั่วโมงแล้วไม่สามารถ
ยังต่อ
ช่วยคนไข้ได้ทั้งให้ยาแล้วใส่ท่อช่วยหายใจแล้วปั๊มแล้วแก้ทุกอย่างที่คิดว่าเป็นสาเหตุคือการหัวใจหยุดเต้นแล้ว30 นาทีผ่านไป คนไข้ไม่ฟื้น เราก็จะถือว่าคนไข้ท่านนั้นเสียชีวิตแล้ว นะคะเพราะว่าสมองเราขาดออกซิเจนได้ไม่เกินกี่นาทีคะ4 นาที
7 นาที
4 นาที
4 นาที
4 นาทีถ้าเกินนั้นก็คือก็จะเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงนิทราแล้วสมองปั๊มกลัวอะไรคะกลัวทำเขาตาย
โอ้
ถามว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาจะตายไหม
ตาย
ตาย ถ้าเราช่วยเขาอาจจะตายหรือไม่ตายก็ได้อาจจะรอดใช่ไหมคะฉะนั้นกล้าเลย
แล้วรอดก็ได้
ช่วยก็ฟื้นหรือว่าตายไม่ช่วยก็ ตายอยู่แหละตายแน่ๆตาย 100% แต่ถ้าช่วยมีโอกาสมีชีวิตรอดได้นะคะแต่ว่าเราจะพลิกคอก่อนนะคะคนไหนแต่ตรงลูกกระเดือกตัวเอง แล้วก็เอาลากไปด้านข้าง ด้านข้างใต้ตรง กระดูกอะไรเรียกว่าอะไรนะ กรามน่ะตรงกรามกดลงไปตรงกลาง กดแรงๆเลยค่ะ2 นิ้ว ใครสามารถจับชีพจรตัวเองได้บ้าง รู้สึกได้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บไหม
อืม
อันนี้ถูกนะคะหนูจะไปด้านข้างค่ะลูก ใช่ ใครทำไม่ถูกเรากดแรงลึกสม่ำเสมอเป็นการทำงานของหัวใจแทนหัวใจของคนไข้เนาะ การปั๊มทีนี้ ในเรื่องของ การปั๊มช่วยชีวิตคนจมน้ำมันจะไม่เหมือน step มันจะไม่เหมือนกับปั๊มหัวใจทั่วไปนะคะเมื่อกี้เห็นว่ามีการสอนแล้วใช่ไหมคะหรือว่าสอนแค่วิธีช่วยใช่ไหม อ๋อ การปั๊มคนจมน้ำเนี่ยการช่วยอันดับแรกปกติถ้าเราคนปั๊มคนทั่วไปเราเห็นจะปั๊มเลยทันทีเนาะไม่เกี่ยวกับ การหายใจแต่ว่าการช่วยคนจมน้ำเราต้องช่วยด้านการหายใจก่อนและอย่างที่บอกก็คือเราจะเป่าปาก5 ครั้งก่อนค่อยปั๊มหัวใจ คือแต่ในถึงตอนนั้นน่ะการติดเชื้อเราก็คงจะเริ่มกลัวแล้วแหละเนาะ กลัวคนไข้ไม่ฟื้นมากกว่านะคะเดี๋ยวจะมี
วางวางวาง
พร้อมเตรียมตัว
น้ำลง
ฮึบฮึบ
น้ำขึ้น
หมายเลข3ครับขึ้นไปสุดยอด
ครับขึ้น
ตัวอย่างที่ถูกต้องที่สุดครับ ตัวอย่างที่ถูกต้องถูกต้อง
เอา เอาขวาก่อนเอาขวาก่อน
ถ้า พี่น้ำบอกว่าน้ำขึ้นถ้าพี่น้ำบอกน้ำขึ้นนะใครอยู่ล่างสุดจะตก
นั่งตรง ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง พร้อมหรือยังคะหนู น้องนั่งตรงหันหน้ามาหาคุณหมอเลยมาหาพี่กับพี่นุ่นเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวคุณหมอจะยกเวทีนี้ให้กับพี่คิดกับพี่นุ่นนะคะ
ข้างเลยค่ะ กางแขนออกนะคะ แล้วพูดพร้อมกันกับพี่นะคะประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัย
เอามือไว้ข้างหน้าค่ะยก
สองมือเลยค่ะใช้สองมือยกนิ้วโป้งไปข้างหน้าค่ะเพราะพี่ถือไม้เนาะก็เลยได้ข้างเดียวนะคะ ค่ะเอาใหม่ค่ะ อีกรอบนะคะกางแขนออกค่ะ ประเมินสถาน
นั่งคุกเข่านะคะเอาเข่า
นั่งคุกเข่าค่ะนั่งคุกเข่า
แยกเข่าออกเท่าไหร่ เท่าไหร่ โอเคเท่าไหร่ค่ะแยกเลยค่ะออกเท่าไหร่ขนาดไหล่เรานะคะความกว้างเท่าไหร่เรา
ค่ะเดี๋ยวนะใจเย็นนะคะ
เย็นๆค่ะใจเย็นๆ
เอามือทั้งสองข้างนะคะวางไว้ที่หัวไหล่คนป่วยค่ะใช้มือทั้งสองข้างนะคะ
สองข้างนะคะอยากจะสอนไม่ต้องไขว้มือนะลูก
ไม่ต้องไขว้ค่ะ
นั่นแหละลูก
ค่ะ ใช้มือทั้งสองข้างเราจะทำการปลุกเรียกคนป่วยถ้าเราไม่รู้จักชื่อเขาให้เรียกคุณนะคะเราจะตบ3 ครั้ง2 รอบนะคะประมาณนี้นะดูพี่นะคุณคุณคุณ คุณคุณคุณแบบนี้นะคะ
คุณหมอนะคะ
ดูคุณหมอ
คุณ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 
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการวางมือไว้ที่หัวไหล่หุ่นค่ะ ต่อไปเราจะทำการปลุกเรียกผู้ป่วยโดยการตบที่หัวไหล่3 ครั้ง2 รอบเริ่มค่ะคุณคุณคุณ คุณคุณคุณ ตบแรงๆนะคะให้พร้อมกันด้วยนะเริ่มคุณคุณคุณ คุณคุณคุณ เราปลุกเรียกเสร็จแล้วผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวเราจะขอความช่วยเหลือยกมือขวาขึ้นค่ะ มือขวาอยู่ทางไหนเนาะมือขวา
มือขวา
มือขวาค่ะ
ยกสูง
ยกสูงๆค่ะสุดแขนเลยนะคะเราจะขอความช่วยเหลือเราต้องยกสูงๆนะคะเผื่อว่าเราอยู่ในที่สาธารณะเนาะจะได้มีคนเห็นเรานะคะ เราจะพูดพร้อมกันนะคะช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทร1669
ช่วยโทร1669
นำเครื่อง AED มาด้วย ค่ะเราขอความช่วยเหลือเสร็จแล้วทีนี้เราจะทำการประเมินการหายใจเราจะวางมือของเราไว้ที่หน้าขาทั้งสองข้างนะคะเราจะเอียงหัวไปที่หัวคนป่วย 45 องศา เราจะใช้ตาเรามองดูที่ตาที่ปากหน้าอกเขานะคะดูแขนขาเขานะคะไม่ต้องก้มลงไปเยอะนะเอียงแค่ 45 องศานะคะ แล้วเราจะนับพร้อมกัน1 ถึง 8นะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9ที่เราจะนับ 1 7 8 9 9เดี๋ยวเราจะนั่งนับเลขอยู่แบบนี้นะคะเราจะนั่งนับเลขอยู่แบบนี้นะคะ ถ้ายังเลยไปถึง90อีกเนาะเอา1 2 3 4 5 6 7 8รอบนี้ไม่มี9ไม่หายใจเลยพูดพร้อมกันว่าไม่หายใจ ไม่หายใจ CPR เรายื่นมือเลยค่ะข้างใดข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก่อนค่ะ ใช้ข้างหนึ่งแล้วก็ส้นมือนี่ค่ะส้นมือตรงนี้เขาเรียกว่าส้นมือนะคะใช้ส้นมือวางลงไปกึ่งกลางระหว่างหน้าอก วัดแบบไหนคะเวลาเราวัดวัดยังไงวัด ลากจาก หัวนมที่อยู่ ใกล้ตัวเรานะคะ
อยากเห็นหัวนมหรือยังลูก
เห็นยังคะ
หัวนมถูกบิดไปแล้ว
หัวนมข้างนึงมาอีกข้าง
วางตรงๆเลยค่ะนั่งคุกเข่านะคะนั่งคุกเข่านะคะ
ดูท่าพี่หมอนะลูก โน้ม โน้มตัวตรงเลย90องศาอย่างที่บอกนะคะ
วางมือได้แล้วยกก้นขึ้น โน้มตัวมาข้างหน้าเยอะๆนะคะอย่านั่งทับส้นเท้าตัวเองนะคะเวลาเรานั่งเราจะต้องแขนตึงตั้งฉากตรง หัวเข่าเราจะชิดตัวคนป่วย เราจะแยกขาออกแค่เล็กน้อยนะคะ ใช้ส้นมือนะคะใช้ส้นมือ
จังหวะช้าสโตรกยังช้าอยู่
เราจะกดลึก5 ที
นี่สโตรกนี่
ส้นมืออย่าเปิดนะคะอย่าเปิดส้นมือนะคะเปิดได้แค่ปลายนิ้ว ปลายนิ้วยกขึ้นนะคะ แขนตึง
นิ้วช้ากว่าเสียงฟัง
ดี ไปเลยไปเลย
ตรงนี้
บีบนมเขานั่นน่ะนมนี่หรอนมเขาปีมันแล้ว
ปลายนิ้วนะคะปลายนิ้วเชิดปลายนิ้วขึ้นนะคะทำไมเราถึงบอกให้เชิดปลายนิ้วเพราะว่าปลายนิ้วเราจะอยู่ตรงหัวนมคนป่วยพอดีนะคะเราจะไม่ไปค้ำนะคะ ไม่ได้นั่งท่าอื่นนะคะเวลาปั๊มหรือเวลาประเมินนะคะเราจะอยู่ในท่าที่คุกเข่าตลอดนะคะ หัวเราจะเอียงไปที่หัวคนป่วย 45 องศาเราจะนับ1 ถึง 8เหมือนเดิมค่ะเริ่มค่ะ
มองตามองตา
ฮะ เมื่อกี้
รอบแรก2 นาทีเนี่ยถ้าเกิดจะปั๊มต่อเนี่ยทิ้งระยะนานไหมครับ
ก็อย่างที่บอกว่า8 วินาทีที่เราดูตาดูปากดูหน้าอกดูแขนขาประเมินแล้วไม่เกิน8ไม่เกิน10
ประเมิน
วินาทีแต่เราจะนับแค่8ดูแล้วถ้าไม่มีสารพวกนี้อาการพวกนี้เราก็
หน้าไว้นะคะ มองซ้ายมองขวาว่ามีคน ที่จะรอเปลี่ยนเราได้ไหมถ้าเราปั๊มไม่ไหวจริงๆ
เอา อันถ้าเขาบอกคนเบิดสติบ่หูซึกตัวหัวใจบ่เต้นเขาต้องปั๊มหัวใจบ่ยาย ปั๊มนั่นล่ะค่ะเหตุผลของการที่เราจะช่วยปั๊มหัวใจคือ เราพบคนหมดสติไม่รู้สึกตัวหัวใจไม่เต้นไม่หายใจนี่นะคะเขาสิพูดจังไสว่าเพิ่นบ่หายใจกับประเมินเบิ่งว่าผู้อาการเขาถ้าบอกผู้อื่นก็ได้ แล้วก็ยกได้ตำแหน่งแล้ววางมือถูกต้องแล้วยกก้นขึ้น เอาเข่าเข้าห้องชิดโตคนไข้เลยค่ะเข้าชิดตัวหุ่นเลยเอาเข่าเนี่ยขาออกนิดนึงระวังจำไรข้างนี้แหละ จ้าแล้วก็ยกก้นขึ้นโน้มตัวมาข้างหน้าวางแขนตึงนะคะตึงแล้วก็ตรง90 องศา กดเข้าไปลึกๆแรงๆ5 ถึง 6 นิ้ว หุ่นวางตัวมันจะมีเสียงดังถ้าเรากดหรือมีไฟขึ้น ไข่น้องตลาดไปกลางทั้งสีเนี่ยก็ต้องนะคะแค่เราประเมินในใจเนาะ
ค่ะ คุณยายกางแขนออกเลยค่ะ เราจะพูดพร้อมกันนะคะประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัย
ยกนิ้วโป้งขึ้นสองข้างปลอดภัยแล้วปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วนะคะเราจะทำการปลุกเรียกโดยการวางมือไว้ที่หัวไหล่คนป่วยค่ะทั้งสองข้างค่ะ วางมือไว้ที่หัวไหล่ค่ะ แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งมาประกบ วางมือได้แล้วยกก้นขึ้น โน้มตัวมาข้างหน้าเยอะๆนะคะ กางขาออกเล็กน้อยแขนตึง ยกก้นขึ้นลูก เสร็จแล้วเราจะมีจังหวะให้นะคะกดตามจังหวะเลยนะคะ กดลึกปล่อยสุดนะคะกดลึกปล่อยสุด กด เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงที่สมองนะคะเวลาเราผู้ป่วยค่ะเอามือกุมคอ มือกุมไว้ค่ะไม่ได้บีบกุมคอตัวเองค่ะกุมคอตัวเองไม่ใช่ไปกุมคอเพื่อนนะคะ
แสดงอาการข้าวติดคอแล้วค่ะ ปกติคนข้าวติดคอจะเอามือจับคอเจ้าของเป็นบอนั่นแหละค่ะคนเป็นคนไข้ก็เอามือกุมคอเจ้าของไว้
คนที่เป็นคนไข้เอามือกุมคอตัวเองไว้นะคะ คนที่หันหน้ามาทางวิทยากรนะคะเป็นคนไข้นะคะ แล้วคนที่หันหลังจะเป็นผู้ช่วยเหลือเอามือด้านขวาไปแตะที่หัวไหล่เขาค่ะ แล้วถามเขาว่ามีอะไรติดคอใช่ไหม เดี๋ยวจะทำการช่วยเหลือนะ เสร็จแล้วอ้อมไปข้างหลังผู้ป่วยค่ะ ต้องหาวันค่ะ เราจะสลับกันอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเราจะสลับกันทำอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วผู้ช่วยเหลือบอกคนป่วยกางขาออก ไม่ต้องเยอะค่ะกางขาออกเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วผู้ช่วยเหลือใช้ขาข้างสอดเข้าไประหว่างขาผู้ป่วยค่ะ ข้างใดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดูวิทยากรข้างหน้านะคะดูคุณหมอนะคะ เสร็จแล้วยกมือข้างซ้ายขึ้น2 นิ้ว ไปวางตรงสะดือคนป่วย วางเฉยๆนะคะวางเฉยๆ ใช้2 นิ้วนะคะ เสร็จแล้วยกมือด้านขวามา5 นิ้วพับนิ้วโป้งลงแล้วพับอีก4 นิ้วลงเป็นกำปั้นไปวางเหนือ2 นิ้วบนสะดือ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเสร็จแล้วใช้2นิ้วที่เราวางตรงสะดือ แบมือออกนะคะกางมือออกไปโอบรัดที่กำปั้นค่ะ โอบรัดกำปั้นเสร็จแล้ว เราบอกคนป่วยว่าก้มหน้าลง อ้าปาก เราจะทำการรัดกระตุกนะคะเฉียง45องศา5ครั้งนะคะเริ่มค่ะ2 3 4 5ออกหรือยังคะ ยังไม่ออกนะคะอีกรอบใช้มือด้านซ้าย2นิ้วไปวางที่สะดือของเขา มือด้านขวายกขึ้นนะคะทั้งนิ้วโป้งแล้วก็ทั้ง4นิ้วลง ไปวางเหนือ2นิ้วบนสะดือ ใช้มือนะคะเราจะเอียงกำปั้นนะคะเข้ามาแบบนี้นะคะไม่ได้วางแบบนี้นะเอียงเข้ามาแบบนี้นะคะใช้หัวแม่โป้งเนี่ยชนกับท้องเรานะคะ อ้าปาก เราจะทำการรัดกระตุก5ครั้งนะคะเริ่มค่ะ1 2 3 4 5พอกระทุ้งไป5ครั้งนะคะเริ่มค่ะ1 2 3 4 5ออกหรือยังคะยังไม่ออกเอาอีกรอบนะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ออกหรือยังคะ1 2 3 4 5
ขอขอบคุณนะคะท่านวิทยากรที่นำองค์ความรู้แล้วก็นำทั้งอุปกรณ์ที่มาสาธิตให้พวกเราได้เรียนรู้ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเราก็มีโอกาสได้เรียนรู้แต่ว่าจะเป็นในห้องเรียนที่ไม่ได้ทดลองการใช้หุ่นจริงแล้วก็มีการแบบจับเวลาใช้จริงแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องใช้แรงเท่าไหร่เขาบอกใช้แรงเยอะๆเราก็ไม่รู้เท่าไหร่คือเรียกว่าเยอะแต่พอมันมีหุ่นจริงๆมีอุปกรณ์จริงๆให้เราทำแล้วก็เหมือนได้เรียนรู้กับสถานการณ์จริงๆว่าถ้าเกิดสิ่งตรงหน้าขึ้นเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่นำอุปกรณ์แล้วก็นำทั้งความรู้ทุกอย่างนะคะที่คุณหมอได้เรียนมาแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับพวกเราถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่พวกเราทุกคนได้เรียนรู้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีแต่ได้เรียนในทฤษฎีอย่างเดียวก็ยังไม่เคยปฏิบัติจริงแต่ทีนี้พอเรามีความรู้แล้วถ้าเกิดสถานการณ์จริงก็หนูหวังว่าทุกคนก็จะมีความกล้าแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยได้มากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณหมอแล้วก็พี่ๆจากกู้ชีพนครสายเขตนะคะ ก็ยินดีนะคะที่จะได้ให้ความรู้กับน้องทุกคนหวังว่าความรู้ที่พวกเราให้ไปนี้จะนำไปใช้ประโยชน์แต่ก็ไม่อยากให้ทำหรอกเนาะไม่อยากให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่เราจะห้ามการเจ็บป่วยกัน อุบัติเหตุยังไงก็ไม่ได้ถ้าเรามีความรู้แล้วเราก็สามารถไปช่วยเขาได้นะคะ
ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วก็คุณครูนะคะที่
ส่งแต่ว่าทีนี้เรามีการเพิ่มแบงค์มาด้วยทีนี้แบงค์ก็เลยพ่วงบุ๊กมาอีกทีหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็มีน้องอุ๋มอิ๋มที่เป็นน้องก็เป็นแกนนำของโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยก็เหมือนเพิ่มน้องเข้ามาเพราะว่าน้องอาจจะมีความรู้ในการจัดกิจกรรมก็มีน้องเพิ่มมาค่ะ ส่วนตัวปัญหานะคะก็คือเรื่อง ก็จะมีปัญหาเรื่องการจมน้ำมีปัญหาอุบัติเหตุแล้วก็มีปัญหาก็คือเด็กในชุมชนของเราไม่ค่อยมีการรวมกลุ่มกันเท่าไหร่แล้วก็เลยถ้าเรามีกลุ่มตรงนี้เราก็อาจจะเรียกน้องมารวมกลุ่มกันแล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นค่ะแล้วก็ต่อไปก็เป็นอันสุดท้ายก็คือการจัดทำสื่อแล้วก็การใช้สื่อบนโลกออนไลน์ว่าเราจะทำสื่ออย่างนี้ยังไงให้เป็นสื่อที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นสื่อที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ได้โดยที่เราไม่ได้เรียกว่าเป็นสื่อที่เป็นสื่อขยะนะคะเราต้องสร้างสื่อที่สร้างสรรค์ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นประชุมเป็นกิจกรรมนะคะเราเริ่มจากการประชุมชี้แจงโครงการค่ะแล้วก็มีการออกแบบเครื่องมือตัวนี้เราก็ทำไปแล้วทั้งประชุมชี้แจงโครงการแล้วก็มีการออกแบบเครื่องมือว่าเราจะทำกิจกรรมอาทิตย์สร้างสรรค์ของเรามีอะไรบ้างแล้วเราจะทำยังไงบ้างก็จะมี1เลยคือ CPR 2ก็คือการจัดทำสื่อแล้วก็การอยู่ร่วมกันแล้วก็3ก็คือ การจราจรที่ปลอดภัยตอนนี้เราเหลือการจราจรที่ปลอดภัยแล้วก็พาน้องๆไปเรียน ว่ายน้ำค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ใครมาช่วยเราบ้างก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็มีผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าเราต้องคอยประสานกับทางหมู่บ้านเพราะว่าเราทำงานในชุมชนนะคะเราก็เลยต้อง
ลุงเสียมเนี่ยบ่
<laughs> เราก็ต้องมีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีโค้ชสอนว่ายน้ำค่ะแล้วก็มีทางโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลค่ะแล้วก็จะมีตำรวจค่ะที่เราจะไปเรียนเชิญมาในสัปดาห์ถัดไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือพวกเรากลุ่มแกนนำเด็กก่อสร้างสรรค์ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าขาดเราก็อาจจะไม่ได้เชิญผู้คนเหล่านี้เข้ามาทำกิจกรรม ส่วนถ้าเราทำแล้วได้อะไรก็หนึ่งเลยคือเด็กเราอาจจะลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตจากการจมน้ำได้มากขึ้นแล้วก็ขับขี่ที่ปลอดภัยการขับขี่ที่ปลอดภัยแล้วก็เรามีโอกาสที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากขึ้นในชุมชนทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กค่ะเหมือนกิจกรรมที่เราเพิ่งจัดขึ้นมาก็มีการเชิญผู้ใหญ่มาด้วยประมาณนี้ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือการสร้างสื่อค่ะบางทีก็อาจจะเป็นการสร้างรายได้ให้น้องๆหรือว่าให้คนในชุมชนถ้าเราสร้างสื่อที่แบบมีคุณภาพประมาณนี้ค่ะ
4 อันนะครับ ก็คือกิจกรรมแรกการประชุมครับ ซึ่งเราทำไปแล้วครับ จะเป็นการที่เรานำแบบ กรรมการหมู่บ้านแกนนำเยาวชน 20 คนนะครับ ก็จะมาพูดคุยกันว่าเราจะทำอะไรบ้างครับ อันที่สองครับออกแบบเครื่องมือจะมีพวกเราครับ แล้วก็มีพี่เลี้ยงแบบพูดคุยกันว่าเราจะทำอะไรวางแผนครับ และอันที่สามนะครับ อาทิตย์สร้างสรรค์ครับ ก็คือจะเริ่มทำกิจกรรมแบบจริงจังเลยนะครับ ก็จะแบบมีกลุ่มเป้าหมายจะเป็นกลุ่มเยาวชนที่มาครับ เช่นวันนี้ครับจะมีแกนนำพวกเราวิทยากร แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจพวกเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลครับ แล้วก็สุดท้ายครับประชุมสรุปนะครับ ประชุมสรุปนะครับ กลุ่มเป้าหมายจะเป็นบนกลุ่มเป้าหมายนะครับ จะเป็นผู้นำชุมชนแล้วก็กรรมการหมู่บ้านครับ ซึ่งในไทม์ไลน์อันนี้นะครับจะไม่ตรงกับเราเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะ ยืดหยุ่นแบบแล้วก็นี่เพราะว่าปิดเทอมบางคนก็ปิดไม่พร้อมกันบางคนก็เปิดไม่พร้อมกันเลยครับ ก็จะ นัดเฉพาะวันที่เราว่างจริงๆเลยจะค่อยมาลงวันนั้นครับ
เอาที่เราเขียนจากนั้นเลยครับ เอามาอ่านให้ฟังก็ได้ แบงค์
ต้องให้กำลังใจแบงค์หน่อยเว้ย
หน้าที่ใช่ไหมเรื่องแรกก็คือว่าในทีมของพวกเราที่เป็นแกนนำเด็กบ้านเกาะ แบงค์ได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรลูกในทีม
ช่วยดูแลเด็ก กิจกรรม
เด็กๆในกิจกรรมใช่ไหม อย่างเช่นดูแลเรื่องอะไรครับ
เป็น ที่ดูแลเรื่องกิจกรรม ที่ทำร่วมกัน
ครับ เป็นพี่เลี้ยงประจำส่วน เคยทำมาก่อนไหม ไม่ค่อยได้ทำ ไม่ค่อยได้ทำใช่ไหมเป็นครั้งแรกเลย พอได้ทำจริงๆเป็นไงบ้าง
ได้ ทำความรู้จักกับเด็ก ได้สอบ